สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับที่นี่นครนนท์นะคะ การประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ทางเทศบาลนครนนทบุรีได้มีกิจกรรมต่างๆ มากมายดังนี้ค่ะ นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี ให้การต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนระดับประเทศ โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเทศบาลได้นำเสนอผลการดำเนินงาน พร้อมได้นำคณะกรรมการลงพื้นที่เยี่ยมชม การดำเนินงานโครงการต่างๆ ในเขตเทศบาลนครนนทบุรี ซึ่งครั้งนี้มีคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับ เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม ณ ห้องประชุมชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 นายวรวุฒิศรีนนท์รองนายกเทศมนตรี รับมอบหน้ากากผ้า พร้อมเครื่องอุปโภคบริโภค จากบริษัททางด่วน และรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน เพื่อนำไปมอบให้แก่ประชาชน ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ประกอบด้วย หน้ากากผ้าจำนวน 2,000 ชิ้น ข้าวสารจำนวน 30 ถุง ปลากระป๋องจำนวน 220 กระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวน 400 ห่อ และน้ำดื่มอีกจำนวน 30 แพ็ค เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม ณ สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 กองสวัสดิการสังคมจัดการอบรม โครงการสร้างเครือข่าย ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม เพื่อให้ผู้ประสบปัญหาทางสังคม ได้รับความช่วยเหลือสามารถพึ่งพาตนเองได้ และผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของเครือข่าย ซึ่งการจัดอบรมในครั้งนี้ ได้มีการนำเสนอปัญหาของชุมชน แนวทางการแก้ปัญหา ตลอดจนแหล่งทรัพยากรในการช่วยเหลือ ซึ่งได้สร้างความรู้ความเข้าใจ กระบวนการทำงาน การจัดการปัญหาด้านคุณภาพชีวิตในชุมชน ให้กับผู้เข้ารับการอบรม โดยมีนายวรวุฒิศรีนนท์รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธี เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 1 นายประยูร รัตนเสนี อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการอบรมเพิ่มประสิทธิภาพ การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น หลักสูตร เทคนิคการนำเสนอข้อมูล และแนวทางการของงบประมาณโดยตรง จากสำนักงบประมาณ โดยมีนางจุริรัตน์เทพอาจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี กล่าวต้อนรับคณะผู้เข้ารับการอบรม เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ณ ห้องประชุมชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 การอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับขั้นตอนวิธีการ กระบวนการนำเสนอข้อมูล และแนวทางการขอรับงบประมาณโดยตรง จากสำนักงานงบประมาณ เนื่องจากการของงบประมาณโดยตรงเป็นเรื่องใหม่ ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น สามารถของงบประมาณจากรัฐบาล เพื่อนำมาพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้าต่อไป รวมทั้งนำความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้ในการทำงานภายในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน โครงการนี้มีนายกเทศมนตรีเทศบาลนคร และเทศบาลเมือง ปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง จากเทศบาลนคร และเทศบาลเมือง เข้ารับการอบรมเป็นจำนวนทั้งสิ้น 190 คน นายวรวุฒิศรีนนท์รองนายกเทศมนตรี ร่วมพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวันคล้ายวันครบรอบสวรรคต 18 กรกฎาคม 2563 โดยมีนางจุริรัตน์เทพอาจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม ณ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นนทบุรี สำนักการศึกษาจัดโครงการการประเมิน และแก้ไขปัญหาภาวะโภชนาการในเด็กเล็ก และเด็กก่อนวัยเรียน ประจำปีงบประมาณ 2563 โดยได้รับความร่วมมือจากกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลนครนนทบุรี จัดทำโครงการนี้ขึ้น ซึ่งได้ให้ความสำคัญของโภชนาการที่ดี ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของการมีสุขภาพที่ดี เนื่องจากเด็กในวัยนี้มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว การส่งเสริมให้เด็กในวัยเรียน ได้รับการบริโภคอาหารที่ดีมีคุณภาพทางโภชนาการครบถ้วน เหมาะสมตามวัยทำให้เด็กมีการเจริญเติบโตที่ดี ทั้งร่างกายและสมอง การอบรมในครั้งนี้มีนายธนพงษ์ธนเดชากุล เลขานุการนายกเทศมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธี เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 1 นายวุฒิชัยมะศรีรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม ตามโครงการรณรงค์รักษาความสะอาด ประจำปีงบประมาณ 2563 พร้อมด้วยนายพัฒนพงษ์ทองสุข ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนนทบุรี นายปริวัติฉันทวุฒิหัวหน้าแผนกจัดการ 2 การทางพิเศษแห่งประเทศไทย และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลนครนนทบุรีร่วมกิจกรรม สำหรับกิจกรรมในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากแขวงทางหลวงชนบท การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ประชาชนจิตอาสา และพนักงานเทศบาลนครนนทบุรี ร่วมกันรณรงค์และทำความสะอาดถนน บริเวณถนนงามวงวาน และถนนใต้ทางด่วนงามวงวาน เพื่อเป็นการปรับสภาพแวดล้อมที่สกปรก เสื่อมโทรมให้สะอาดน่าอยู่ยิ่งขึ้น เสริมสร้างสุขอนามัย ยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในชุมชน ปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ สำนักการช่างได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาฝาท่อระบายน้ำในพื้นที่ต่างๆที่ชำรุดเสียหาย และได้ติดตั้งป้ายบอกชื่อซอย บริเวณซอยประชานิเวศ 3 ซอย 8/5 และป้ายถนนสามัคคี เพื่ออำนวยความสะดวก และเพิ่มความปลอดภัยให้กับประชาชน รวมถึงดำเนินการเก็บขยะ และผักตบชวา บริเวณสถานีสูบน้ำคลองบัวขวัญ และได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด 8 นิ้วเพิ่ม ที่บริเวณซอยสามัคคี 58/10 เพื่ออำนวยความสะดวกในการช่วยระบายน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ประชานิเวศ 2 ในส่วนของสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการลอกท่อระบายน้ำในพื้นที่ต่างๆ อย่างต่อเนื่อง และยังจัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ร่วมกับศูนย์อนามัยที่ 4 สระบุรี สำรวจกิจการและกิจกรรมที่ได้รับอนุญาตให้เปิดบริการในระยะผ่อนปรนระยะที่ 5 เพื่อประเมินผลการปฏิบัติตามโครงการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งตรวจพบว่าสถานบริการได้มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างถูกต้อง ในส่วนของกองสวัสดิการสังคม ได้จัดโครงการฝึกอบรมวิชาชีพ แก่ประชาชนทั่วไปด้านศิลปะครั้งที่ 3 หลักสูตร การทำต้นไม้มงคลประดิษฐ์ ต้นซากุระญี่ปุ่นสำหรับการอบรมในครั้งนี้ ได้มุ่งเน้นส่งเสริมงานด้านหัตถกรรม ในการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ที่ทรงคุณค่า มีความเป็นอัตลักษณ์ และเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งได้ให้ประชาชนนะคะ ได้นำความรู้นี้ไปต่อยอดในการสร้างอาชีพในอนาคตค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา กลับมาพบกับที่นี่นครนนท์ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ